สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับไม่ได้เจอกันเสียนานนะครับวันนี้อาเปียกว่างก็มาเที่ยวไร่นายสิงห์นะครับ ก็มาด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับนายสิงห์นะครับเป็นคนชุมพรแต่มาโตที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับพ่อเป็นคนชุมพรคุณแม่เป็นคนสุวรรณคูหาหนองบัวลำภูนะครับไร่นายสิงห์นะครับตั้งอยู่ในจังหวัดเลยนะครับแต่เราขึ้นทางบ้านโคกนกสาลิกาตำบลบุญทัดอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
พวกที่บ้านเรา
นักท่องเที่ยวกำลังมานะครับ <laughs> บริการดีเยี่ยมครับ แก๊ปครับ บนเขา ก็มา <laughs> มาส่งของ <laughs> ไม่ใช่ครับพูดเล่นครับเขามาเที่ยวกันนะครับ นี่ครับนายสิงห์มาแล้วนายสิงห์ มารับลูกค้า
เป็นการฝนกันอยู่ใช่ไหม ฝนจะตกแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันเมื่อคืนตีสาม อันนี้ไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวฝนตกแล้วครับที่แอบ ไม่เป็นไรมีผ้าคลุมอยู่
แก๊ปนะครับ <laughs> จากอุดรครับ น้องๆเรียนเทคนิคนะครับ กำลังจะกางเต็นท์นะครับนี่ครับทะเบียนอุดรนะครับ
เส้นทางที่มาจากตัวเมืองนะครับที่จะมาบ้านโคกนกสาลิกานี่เส้นทางที่ดีนะครับจะจะลำบากหน่อยก็คือเส้นทางขึ้นภูไส้ กอกนะครับหรือที่ตั้งของไร่นายสิงห์นะครับ นี่ครับเต็นท์ที่อาเปียกจะนอนคืนนี้นะครับดูครับบรรยากาศนะครับ แล้วก็มาด้วยรถเขียวน้อยคันนี้นะครับ ดูบรรยากาศไร่นายสิงห์รอบๆนะครับ นายสิงห์มี สวนยางพาราหนึ่งร้อยยี่สิบไร่นะครับ ปลูกกาแฟสิบห้าไร่แล้วก็มีปาล์มด้วยนะครับ กาแฟก็จะส่งที่นิดกาแฟนะครับชุมพรนะครับนี่ครับต้นกาแฟนะครับ มาดูบรรยากาศของร้านนะครับคาเฟ่นะครับที่ไร่นายสิงห์นะครับ มาดูซิครับว่าช่อง YouTube ดังๆช่องไหนบ้าง มา เช็คอินแล้วนะครับ คอกาแฟมาที่ไร่นายสิงห์ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะกาแฟสดจริงๆครับมาจาก ไร่ของนายสิงห์เองนะครับ ช่องทัวร์กับกาบก็มาเช็คอินแล้วนะครับผมก็มาตามรอยของช่อง ทัวร์กับกาบนี้เองนะครับ ที่ไร่นายสิงห์นะครับขึ้นมาก็ต้องเตรียมซื้ออาหารสดมาทำมาปรุงเองนะครับ แกก็จะมีเนื้อย่างเกาหลีและหมูกระทะนะครับบริการแต่ต้องสั่งล่วงหน้านะครับ มาดูบรรยากาศของร้านอีกทีนะครับน่านั่งนะครับ ลายล้อมไปด้วยภูเขานะครับสวนยางพารา เพลงที่นายสิงห์เปิดเพลงแนวอะคูสติกกีตาร์ให้ฟังครับ เข้ากับบรรยากาศของไร่นายสิงห์มากๆครับ ฟังเพลงไปด้วย ชมบรรยากาศไปด้วย รู้สึกอิ่มเอมใจนะครับ รู้สึกสดชื่นเหมือนกับได้มาพักผ่อนจริงๆนะครับ อีกอย่างนะครับ ไร่นายสิงห์นะครับ ไม่มี สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ทุกเครือข่าย ตอนนี้กำลังเป็นที่ รู้จักกันนะครับของนักแค้มปิ้งนะครับ ค่าเข้าใช้สถานที่ก็ไม่แพงครับ ต่อคน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เต็นท์ที่อาเปียกเช่านะครับ เป็นเต็นท์กระโจม คืนละ สามร้อย บาทนะครับ ชุดเครื่องนอนนะครับ ผ้าห่มก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าเต็นท์ธรรมดานะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ soft drink เย็นๆก็แก้วละ ห้าสิบ บาทนะครับ น้ำเปล่าขวดใหญ่นะครับ ขวดละ สามสิบ บาท ไม่แพงนะครับ มาทริปนี้นะครับ ใช้เงินที่นี่นะครับ หมดไป เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไม่รวมค่าเดินทางนะครับ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger.